ทีนี้เราก็มาเมื่อเราเย็บด้านหน้าเสร็จแล้วเห็นไหมคะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้เราก็เอาตัวด้านหลังชิ้นหลังเนี่ยค่ะเอามาประกบหันด้านถูกกับด้านถูกเข้าหากันนะคะประกบ โดยการนำหูอันนี้หูนี่ก็คือเย็บลักษณะเดียวกันก็คือ นำด้านถูกทั้งสองด้านประกบกันแล้วก็เย็บให้รอบนี้นะคะทั้งสองอันทำเหมือนกันแล้วเราก็กลับพลิกกลับ ก่อนพลิกกลับเนี่ยเราอาจจะใช้กรรไกรเนี่ยค่ะเล็มตรงปลายสักนิดนึง เพื่อให้เวลาส่วนโค้งเนี่ยมันจะได้ไม่ล้างมุม คลิปเสร็จปุ๊บเราก็กลับ ทำเหมือนกันนะคะทั้งสองชิ้นเลย สองด้าน เราก็ดึงออกมา เวลาดึงเนี่ยอาจจะใช้ตัวเนี้ยค่ะ เหล็กแหลมช่วยงัดออกมา เหล็กแหลมนี่ก็หาซื้อได้ตามทั่วๆไปได้นะคะ ทีนี้พอเราได้สองหูสองข้างเห็นไหมคะเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามา ใส่ไปก่อนที่เราจะเย็บเอาด้านที่เป็นตรงนี้สมมุติเราจะเอาด้านนี้ออกใช่ไหมคะเราพับอันนี้เข้าสองด้านเลย อันนี้ก็เหมือนกันพับเข้าไปสองด้าน เวลาวางเนี่ยวางดูตำแหน่งให้ดีนะคะเพราะเผื่อเวลาที่เราพับออกมามันจะได้ เท่ากันสวยงาม ทีนี้เราก็เอาวันนี้ กบเข้าไปแล้วก็เย็บก็คือเย็บประมาณเข้ามาสัก 0.5 ก็ได้ค่ะไม่ต้องเยอะมากประมาณแค่นี้ ก่อนเย็บเนี่ยนะคะเพื่อที่ ให้มัน เท่ากันสวยงามเราอาจจะใช้ปากกาเนี่ยค่ะไล่ลงมา วาดลงไปก่อน เวลาเราเย็บออกมามันจะได้เป๊ะ ทุกครั้งเลยที่เวลาเย็บเนี่ยครูจะใช้วิธีนี้หมดก็คือ วาดก่อน บางคนถ้าเกิดว่าชำนาญแล้วก็เย็บไปได้เลยถ้ายังไม่ชำนาญเนี่ยอาจจะแบบ ล่างๆไว้สักนิดนึงหรือว่าใช้ตัวแบบก็ได้ค่ะ ได้ขนาดนี้แล้วทีนี้เราก็เย็บเลย ทีนี้เวลาเย็บเนี่ยนะคะเราไม่ต้องเว้นเอาไว้ด้านล่างด้านบนด้านตรงข้างไม่ต้องเย็บไปให้รอบเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะดูวิธีการกลับเราจะใช้วิธีการกลับตรงเจาะตรงกลางค่ะ ซึ่งวิธีนี้จะสะดวกและทำให้เราชิ้นงานเราออกมาเนี่ยก็คือสวยงาม ตามที่เราล่างไว้ ไล่ไป ค่ะทีนี้พอเราเย็บเสร็จแล้วเราก็มา ตัดริมผ้าเย็บริมเนี้ยแล้วเราเปิดไว้เพื่อกลับแล้วเรามาสอดเนี่ยมันจะเบี้ยว นี่คือเทคนิค เล็กๆในการที่ทำให้โค้งสวยงามใช้ ที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าจะให้เราพลิกผ้ากลับไม่ต้องเยอะพอประมาณ พอเรากลับได้อันนี้มันถ้ามันเห็นว่ามันเราก็เอาไปสักนิดนึง เห็นไหมคะ เราพลิกกลับมา มันจะสวยโค้งมันจะงามเลยทีเนี้ยเราใช้ตัวนี้เหมือนเดิมค่อยๆแงะออกมา แล้วเราก็เอาใยเนี่ยค่ะใยฟูก็คือใยที่เราใช้ยัดตุ๊กตาเนี่ยค่ะยัดเข้าไปพอเข้าไปได้ที่เราต้องการแล้วเราก็สอยปิด ทีนี้หลังจากที่เราสอยปิด เรียบร้อยแล้ว เราก็นำป้ายแท็กสวยๆนะคะ เอามาเย็บเพื่อปิดรอยที่เราสอยปิดเห็นไหมคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสวยงาม มันก็จะวาดได้ง่ายขึ้น ทีนี้เราก็มาตกแต่งก็คือตามหน้าวาดหน้าเสร็จ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปักกันทีหลัง ทีนี้มาดูตอนใส่พวงกุญแจกันก่อน นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆสอดเข้าไปในนี้เห็นไหมคะ สอดไปในผ้า ช่วงที่มันเป็นรอยที่เราเย็บให้มันเกี่ยวขึ้นมา ก็บีบให้มันติดกันนะคะ แล้วเราก็ใช้ตัวเนี้ยห่วงสอดเข้าไป พวงกุญแจ จะเป็นห่วงเล็กห่วงใหญ่ก็ได้ เอาที่เราชอบ แล้วก็ร้อยเข้าไป